คราวนี้มาพูดถึงเรื่องการไอ้เจริญสติปัฏฐานเนี่ย นะเท่าที่ศึกษามาจากสำนักวิปัสสนาเนี่ยท่านสอน สัมมัญญาบัพพะ นะเราก็เอามาประกอบเข้าในตัวเราก็ปฏิบัติเนี่ยเราก็ปฏิบัติสติปัฏฐานแนวท่านนะแต่ว่าไอ้บุญกรรมของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันนะแล้วก็ไอ้อำนาจสมาธิเราก็ได้มาจากครูบาอาจารย์สายธรรมกายบ้าง นะสายหลวงพ่อวัดปากน้ำก็สาย หลวงปู่มั่นมั่ง สายหลวงพ่อฤาษีดำบ้างสายพระโพธิลักษณ์บ้างใครต่อใครเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยที่ได้ได้เคยไปศึกษาเนี่ย นะแล้วเราก็เอามาปฏิบัติที่ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมาประมวลดูแล้วเนี่ยนะ ก็คือว่า คือสำนักวิปัสสนาเนี่ยนะเขา เขาไม่ได้ถือศีลเป็นหลักเขาถือธรรมเป็นใหญ่ ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก เราก็บอกว่าเราเคยเจริญสมถะมาครูบาอาจารย์ก็สอนเรื่องศีลแล้วก็สมาธิปัญญา แล้วคราวนี้ มาสอนเรื่องเหมือนกับว่าปัญญาสมาธิศีลศีลมาทีหลัง แต่เขาจะสอนสอนศีลปรมัตถ์เลยนะศีลของไอ้ภายในศีลจากการปฏิบัติ ไม่ใช่ศีลสมมุติอย่างที่ว่าศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะเขาไม่ได้สอนอย่างนั้น นะไอ้สิ่งเหล่านี้ จากการที่เราศึกษาเนี่ยเวลาเราเข้าไปในอารมณ์ละเอียดรักษาอารมณ์แล้วเนี่ยพอมันเนียนละเอียดแล้วมันมันเหมือนกับว่าไอ้ศีลพรตเนี่ยมันมีจริงๆ นะความนิ่มเนียนอะไรเนี่ย นะแต่ถ้าตราบใดยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลเนี่ยมันก็เสื่อมได้ก็แหละกลับมาทำผิดศีลผิดธรรมอะไรได้อีกแหละ